สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกฐานเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามช่องน้องคำพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุงนี่ลูก ปินนามาปินนามา สวัสดีปะลุงปะย่าง มัดให้บัดดึงผมน่ะกันเลยเนาะ พี่มาทางพี่ พี่มาทางพี่ ตอนนี้ทอดขันได้เลยสั่งนี่เนาะ สั่งเฮานี่เนาะพอน้องบิวบ่ โอ้ยบ่จื้อพอน้องบิวใส่สุดแดงเลยมื้อนี้นะ โอ้ สิเฮ็ดทางหน้าได้นี่เนาะ
จ้าสบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดทางหน้าพี่น้องเอ้ย
นี่สิตั้งของกบใหญ่พี่น้องเลย
โอ้
ปูนมันเหลือ ตั้งกบใหญ่ ไปบ่ไปบ่ไปบ่
<laughs>
อย่าเตะเปียไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหม
นี่แล้วนี่เป็นเสือกนะ พวก
เออเอาเยอะ
ครบหนู
เอาคุบมือคุบมือโอ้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 
ครบบ้านพักกระตูใหญ่พี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มสิใส่ทางหน้าเนาะ โอ้ เพิ่นสิต่อเกาะกับอัน นั้นปูนนั่น กับก้อนอิฐ ก้อนดินแดงอยู่เลยเนาะ พอก่อแล้วก็บ่กว้างปานใดเนาะทางในเนาะ เฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องไว้พอดีเลยเนาะครูวัดเพิ่นสินอนทางห้องนี้แหละนี่ มันสิเข้าไปเบิ่งมันกว้างอยู่บ่ โอ้ ก็กว้างอยู่เนาะ ป้าเธอเพิ่นสิเทพื้นนั่นนี่เนาะเออสิเทคาน บ่ตายพี่น้องเฮาแหละหาเจ้ามาหน้าบ่เห็นเฮาเจ้าไปไสหาว่า คิดว่าเมื่อบ้าน
ยัง
บ่
ชาโอ
หายบ่ โอ้ เพิ่นหายพี่น้อง
ไปพามันลงมาตารางอ่ะมันย่านมันลมแหงเอามัน
บ่ตายอุ้มถาพี่น้องเอ้ย อุ้มน้องไอคิวถา
เจ้าเฮาอย่างไปอย่างมาหลายอย่างภาพชาโอเป็นวิน
<laughs> อย่าเป็นวินนำกันบ่
ภาพชาโอเป็นวินพอเฮง
เห็นไหมน้องอาเนยกำลังสิเทคานอันนี้เนาะ
ใส่ เท่าไรเอาคันมาที่สองเอาไปใส่มาที่สองสอง ตีนมันนี่ทำบีบเขาไปแล้วไม่อยากหรอก
โอ้ยเอาจ่อง มันบ่ไปดอก
บ่
มันมักให้ผู้ชายอุ้มเลย
มัน
อะไรนี่
อ่ะ ชายอุ้มเดี๋ยวให้รับสบายเฉย
จัดโลดเลย
เฉพาะแม่นพ่อเพิ่นน่ะอุ้มเบิดมื้อก็หลับเลย หาละฮ้อนก้นเพิ่น
เบิ้งจอกหลอก เอาเล็กหลอกปากก็ได้นี่เล็กอันนี้
หาก็ว่าอยู่
เอาสักอันหนึ่งเป็นหยัง เอาหลอกตรงกลาง นี่นี่บ่
เออผู้น้อยไอ้นี่ผู้ฮุกน่ะผู้ไปเอาอยู่ผู้ เอาอยู่ผู้เพื่อนหลัง
บ่ตายเพิ่นมาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยพ่อน้องอาเนย
นอก
เฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็อยาก เบิ่งนำกันซอยกัน
แม่นแม่นแม่น
มันจะเป็นเฮือนครัวเฮือนเคียอยู่บ่เนี่ย
เป็นแต่สิบ่เป็นได้
สบายดีพี่น้องน้องเนยหายหิวนมนะ
ตามนี้
โอ้
ถึงนะ
ไผอยู่เทิงเฮือนเฮาน่ะเนาะน้องอาเนยน้องแก้มบุ๋มบ่
แน่แหละ
อ๋อ
เพิ่นเฮาก็รับเมื่อกี้นี่
บ่ เมื่อคืนก็จนเที่ยงคืนเฮาบ่ได้อยู่ได้นอนเฮาโพดโพเฮาว่าสิ้นจับแล้ว สิ้น IQ จับแล้วเฮาว่า สิบ่จับมาได้เบิดคืนก็ยังบ่ได้นอนโพดโพ
มันคืนสอดแจ้งเนาะ
แม่น เมื่อคืนสอดแจ้ง ตั้งแต่คลอดออกมายังบ่ได้นอนจักเทื่อกลางเว็นก็ สิคือลายเฮ็ดอิหยังเนาะลายเฮ็ดบดบ่ แถวท้องผ้ามันเอามือได้ เพิ่นก็เทคานมื้อนี้คือสิแล้วเนาะเทคานมื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่ คาดว่าสิแล้วอยู่ดอก แมทเด้
ตอกให้มันอันนั้นกันไว้
ใช่ ว่าพี่ไปสิต่อ
จะใช้ลูกแม็กนะ
เอาแมทมาโลด
พอน้องอันนี้ก็ยิ้มเป้ยเป้ยแล้วพี่น้องอันนี้เพิ่นสิได้มีเฮือนครัวแล้วเด้เพิ่นก็ยิ้มหวานแล้วเพิ่นยิ้มเด้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
เพิ่นหักแจ็คสิเฮ็ดฮอดขั้นได้แล้วอันนี้ก็ได้
เอาเท่าไหร่10บ่
ก็ยิ้มเป้ยๆแล้วเพิ่นก็
2 หันเข้ามา
ก่อยาวไปเรื่อยๆเด้อเนาะห้องน้ำจะห้องน้ำทางใด
น้ำบุก
เออ
หมไปนะสำนั่นมันมีสองตีนยันออกดอก
ได้แล้วนี่ ได้แล้วสั่ง
พอเพียงแต่ว่าเขายัด
สร้างพี่น้อง
เข้าไปให้มันได้แล้วก็พอ
11
เอา
โทษก็11เลย
มันบ่มีมือดึงออกดอก ปูน
เอาสำเสาแล้วว่ามันจัง
มันบอก
ตอนเช้านี่ลุง
กับมันแบบมันแปรปากมันก็ทำเช้านี่
มันโหกก็ 11 เลย
นะ
มันโหกโพดเลย
11มันบ่ได้ เอา 32 โลดฮะให้มัน
มันโหกโพด
ว่าตายมันก็มาเฮ็ดซอย
เต็มสำเสามันโลดมันจังงาม
มันโหกโพด นี่ บอจะเกี่ยวนอกสิเกี่ยวปากในเลยเนาะ
อ้าวสมมติวันนี้เฮาเทหน้าทิพย์
เออ
มันก็เข้ามาได้เลยหน้าทิพย์นี่ผมปากแบบอันนี้เพื่อเจ้าไรแบบ
อืม
เสาหนาเท่าไรเอาสำนั้นแหละหน้าคาน
หน้า 12
เอาดิ
หน้า 12
เอา 32พูน
ช่องอันนี้ก็ให้มัน12เลยเนาะ
เออมันงาม
นี่เอาแบบนี้ช่อง ถ้าเบิ่งเพื่อจะพับมัน จะพับ
จะแทกหน้าเช้านี่
แดดได้มื้อนี่ก็ลม
มันที่สองฝ่าย
เกี่ยวข้าวยามหนาวอีกแล้ว
เออได้ 12
มื้อนี้มื้อสุดท้าย
นี่
เบิ่งเบิ่ง มาผิด
เออตอกลูก
นี่
เอานะ
ตอนทำมาตอกทำให้เขากลาง
แค่นี้ได้เรื่อง
มันสิตอกถืออยู่บ่คือเปร
อืม <laughs>
ตอกแล้วบ่
ตอกรถ
แต่เจ้าตอกตะปูให้มันลื่นลงนอกคือออกนอกคือมันดันไว้เวลามันอ่านะ
ตอกข้างนอกก็ได้
ตอกมันลื่นมาทางนอกตะปูนะ
ทางปุ่นกับการ
มันงับมีเลย
อุก อุกกลุกกันอยู่ทางนี้ก็คือการอีก
ข้างหนึ่งมันถึกอันนี้เนาะ
สละมุนพี่น้องเอ้ย
เออข้างนั้นมันดันกับแป้นเนี่ย
มันบีบเนี่ย
แม่นแม่ใหญ่เจิ้นเพิ่นก็อยากอยู่ตาราง
หากมันบ่ออกดอกลวดเฮามัดอยู่พื้นเลย
เออเยี่ยมนี่ได้เรื่อง
ได้เรื่องแล้วบัดนี้เขามาบางมัน
ทำแน่นทำว่าเฮาไขว้บ่ตีงน่ะพอแล้ว
บ่มันบางดี
ปูนใช้ว่าสิไปตีนยันเนาะ
บ้า
ว้าวนะ ข้านใหญ่กว่านี้เขายอมอยู่
<laughs>
ข้านทำนี่น่ะบ่ออก
กินข้าวแล้วไปแล้ว
นี่นะ มันบ่ได้น้ำหนักแห้งไปได้ดอก
อืม
เขาปล่อยหยัดๆลงแต่ไป จำพ่อมันอยู่
แม่น
มันบ่ดิ้นดอกเขาเทกับป้าก็คอย
ว่าอันนี้โทษเลย
แง่ๆลงเท่านั้น มีแต่ว่าให้มันได้แบบอันค้างมาหั่น
มื้อนี้คือสิได้แต่เทคานเนาะ เพราะว่าดินคานยังบ่แห้ง แต่ก็เอาดินขาวบัด
เอาไม้มาค้ำยันตัวนี้เมียนมันสิไปไสวะ
ดินขาวเทพื้น
เออตีปากมาก่อน
ใส่หลังคา
ถอยออกถอยออก
รอเด้อ เอาสไลด์
นี่แหละตอกรถ
จับไปก่อน จับไปก่อนได้
บ่เป๊ะไปได้ก็ได้ดอกปากมันของเฮาสิก่อดินบล็อกขึ้นไปอีกกระสาบอีก
จะได้ถูกใส่
แม
กบเมียนคือ่เก่า
น
บนข้างนอก
นอกในก็เฮาสิสาบขึ้นอยู่แล้ว
ยังเหลียวพูด
ว้ายมันสิไปไสนี่น่ะนี่ก็สาบถมไปเลย
อืม แม่นสาบทมไปเลย
ปูนมันง่ายแล้วมันแต่งได้เบิด
ตอกสี่ลง
แนมมาดูค่ะ
ทำไมเขาจะไปจ่อไปจิ้มอีก
ยำ
บ่สิตั้งประตูใหญ่
อ๋อ สิตั้งประตูใหญ่
อันแบบว่าตัดตีน
เพิ่นสิตั้งบ้านวงกบใหญ่เหมือน หกมื้อนี้ได้นำเพิ่นมานี่ ให้พี่น้องเบิ่งรอบๆข้างๆ ก็สูงเติบเนาะเฮือนกันเนาะเพื่อเพิ่นเห็นแล้วก็ว่าสูงอยู่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีแล้วมันจังเป็นชิ้นเป็นส่วนมันจัง สิเป็นทรงแหน่คันเตี้ยหลายก็สิบ่ทรงมันก็สิบ่งามปานใด พอน้องนัดก็ออกหน้าออกหลังอีก พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นออกไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้ เพิ่นเป็นตะกี้เพิ่นสงสัยเพิ่นอันคนอัน อีดแดงไว้ให้เลยแหละเนาะ พ่อใหญ่จ้อย ลมแห้งอยู่บ่สมเจ้าว่ามื้อนี้นะ คือสิผ่อนกว่าเก่าอยู่บ่
บ่แห้งปานใดลดด้วย
แม่นเฮาก็ว่าอยู่มื้อนั้นทึ่นๆอยู่ แถวหนทางน่ะไงเข้ามาเบิดแถวเรือนจนมึนตาบ่ได้ คือว่าฮอดยามเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วเนาะเนี่ยก็เข้าดาวแล้วนี่ เข้าดาวปีใหม่แล้ว ใกล้สิเข้ามาฮอดแล้วเด้ น้องคลิปนี้เราก็สมมาพาควรจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษนำหลายๆเด้อสบายดีพี่น้อง